วันนี้เราจะมานั่งสมาธิผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายจิตใจ ชำระล้างความรู้สึกลบๆ ความรู้สึกแย่ๆออกจากใจ แล้วก็เติมพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ เราจะเริ่มด้วยการผ่อนคลายร่างกายก่อนนะคะ ค่ะท่านใดที่รู้สึกยังเหนื่อยล้า หรือว่ายังมีความคิดสับสนกังวล หรือรู้สึกว่ายังไม่ค่อยพร้อมจะนั่งสมาธิ ให้เริ่มต้นจากการผ่อนคลายร่างกายค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย จากนั้นนะคะเราจะค่อยๆผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะของเรา เริ่มต้นด้วยการค่อยๆนวดศีรษะของเรานะคะ ระหว่างที่เรากำลังนวดศีรษะของเราไป ก็ขอให้ ความคิดที่มันวุ่นวายค่อยๆเบาบางลง เป็นการบอกรักตัวเองไปด้วยนะคะ ทุกครั้งที่เราสัมผัสร่างกายเรา ก็ให้สัมผัสด้วยความอ่อนโยน ความใจดีกับตัวเอง หัวของเรา คิดมามากมายแล้ว ขอให้เธอผ่อนคลาย นวดหัวของเรานิดนึงนะคะ จากนั้นค่ะ ลำคอของเรานะคะ ให้เราค่อยๆยืดไปข้างหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆเอียงคอไป ใช้มือค่อยๆยืดให้เขายืดผ่อนคลาย แล้วเราก็หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆปล่อยมือให้คอของเราค่อยๆเอียงมาอีกข้างหนึ่ง จากนั้นเราก็หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆปล่อยมือแล้วตั้งคอขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะเราจะ ค่อยๆหมุนหัวไหล่ของเราไปข้างหลังช้าๆผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ถ้าก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะคะแปลว่าเรากำลังได้ยืดผ่อนคลายกล้ามเนื้อไปด้วยเนาะเอาทำให้แค่ในระดับที่เราสบายสบายนะคะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวให้ต่อเนื่องผ่อนคลาย ต่อด้วยการยืดหัวไหล่นะคะ เราล็อกแขนของเราขึ้นมาแบบนี้นะคะหันหน้าไปทางหัวไหล่นะคะที่เรากำลังยืดอยู่แล้วก็หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลาย จากนั้นเปลี่ยนข้างนะคะยืดหัวไหล่อีกด้านหนึ่งนะคะ หันหน้าไปทางหัวไหล่ที่เรากำลังยืดนะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลาย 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 จากนั้นค่อยๆเอามือลงนะคะ ต่อมาเรานวดแขนของเรานิดนึงนะคะมือบีบนวดทุกครั้งที่เราเอามือของเราสัมผัสร่างกายส่วนใดนะคะก็ขอให้เราเหมือนโอบกอดตัวเองส่งพลังงานดีๆให้กับตัวของเรานะคะให้กล้ามเนื้อเขาผ่อนคลายและเราก็บีบนวดตัวเองอย่างอ่อนโยน การกระทำนะคะเขาสื่อสารกันได้นะ เราอ่อนโยนกับร่างกายอย่างไรนะคะเดี๋ยวจิตใจของเราก็จะอ่อนโยนตามนะคะ นะคะ งั้นดึงนิ้วนิดนึงนะคะ ให้รู้สึกผ่อนคลายสบายสบาย นะ ผ่อนคลายสบายสบาย ระหว่างนี้ก็เหมือนกับการปรับจูนนะคะให้เราค่อยๆปรับความคิดที่ฟุ้งซ่านนะกลับมาอยู่ที่ร่างกายของเรา หลังจากที่เราปรับร่างกายให้สบายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเริ่มทำสมาธิกันค่ะ การทำสมาธินะคะใช้ความผ่อนคลายเป็นเบื้องต้นควบคู่กับการมีสติค่ะ เมื่อเราได้ผ่อนคลายร่างกายแล้วเราจะผ่อนคลายจิตใจให้กับตัวเองด้วยการค่อยๆฉีกยิ้มให้ตัวเองค่ะ แล้วก็ยิ้มผ่อนคลาย เมื่อเรายิ้มนะคะให้ทำความรู้สึกผ่อนคลายที่ใบหน้า จากนั้นเราค่อยๆ ปิดเปลือกตาลงหลับตาเบาๆ ตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นทำสมาธิอย่างง่ายๆ ผ่อนคลาย อะไรที่รู้สึกหนักๆ ตรงหัว ตรงบ่า ตรงไหล่ เราค่อยๆวางลง ผ่อนคลาย ผ่อนคลายใบหน้าของเรา คลี่คลายคิ้วที่ชนเข้าหากัน เราค่อยๆคลี่คลายกล้ามเนื้อตรงคิ้วของเรา ตรงหน้าผากของเรา ผ่อนคลาย ผ่อนคลายใบหน้าของเรา ผ่อนคลายลำคอของเรา ผ่อนคลายบ่าไหล่ แขนทั้งสองข้างจนถึงปลายนิ้วมือของเรา ให้รู้สึกผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อนคลายลำตัวของเรา ผ่อนคลายขา หัวเข่า น่อง ข้อเท้า จนถึงปลายเท้าของเรา ให้ผ่อนคลาย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วนค่อยๆคลายตัว อย่างสบายสบาย ให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน เราจะพักกายพักใจ พักผ่อนหย่อนใจอย่างสบายสบาย ปลดปล่อยเรื่องราวต่างๆ ไว้ชั่วคราว วางเรื่องต่างๆที่อยู่ในหัวที่เราแบกไว้ที่บ่า ลงชั่วคราว ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ใจของเราเขาชอบความสบาย เขาชอบการประคอง เขาไม่ชอบให้เราบังคับ เราก็ค่อยๆทนุถนอมจิตใจของเราด้วยความอ่อนโยน ด้วยการให้เขาผ่อนคลายสบายสบาย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องอยากได้ความสงบเร็วๆ เราแค่อยากมานั่งพักผ่อน ผ่อนคลาย ให้ความผ่อนคลายนี้ค่อยๆชำระล้าง ความสกปรก ความเหนื่อยล้า ความคิดลบๆ ความรู้สึกแย่ๆ ให้ความผ่อนคลายค่อยๆชำระล้างสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆ ผ่อนคลายสบายสบาย ตอนนี้เรากำลังพาใจของเรา กลับมาที่บ้านคือร่างกายของเรา เราค่อยๆรู้เนื้อรู้ตัวอย่างผ่อนคลาย ผ่อน คลายสบายสบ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 าย ให้ความสบาย แผ่ไปสู่ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา ให้ความอ่อนโยน แผ่ขยายสู่ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกเซลล์ในร่างกายของเรา ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ให้ความผ่อนคลาย ไปถึงหัว ถึงใบหน้า คอ บ่าไหล่ แขนทั้งสองข้าง มือของเรา นิ้วทั้ง10ของเรา ผ่อนคลาย แผ่ขยายไปถึงลำตัวของเรา ให้ผ่อนคลาย ขา เข่า น่อง เท้า ผ่อนคลาย ให้ความผ่อนคลาย ความสบายกายสบายใจ แผ่ไปถึงทุกเซลล์ในร่างกาย ขอให้ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา อารมณ์ดีมีความสุข น้ำในร่างกาย อวัยวะภายในต่างๆ ได้รับพลังงานดีๆ ความเจ็บป่วยให้ค่อยๆมาลายหายไป ส่งพลังงานดีๆ ส่งความแข็งแรง ความสุขภาพดี ไปถึงทุกเซลล์ในร่างกายของเรา ขอให้เรามีความสุข ผ่อนคลายสบายสบาย หากเรารู้สึกสบายตรงไหน ก็วางความรู้สึกสบายสบายไว้ตรงนั้น ใช้สติประคองอารมณ์สบายสบายให้ต่อเนื่องขึ้นทีละนิดทีละนิด ผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย หากเรามีความคิดต่างๆผ่านเข้ามา ก็แค่รับรู้ รู้แล้ว ก็วางไป ก็ปล่อยไป เริ่มต้นกลับมาอยู่ในจุดที่เราสบายอีกครั้งหนึ่ง หลุดไป รู้ตัวก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ แค่เราได้พาตัวเองมานั่งสมาธิ แค่นี้ก็ดีมากแล้ว แค่เราได้พาตัวเรา มาอยู่ในบรรยากาศของความสงบ จะมากบ้างน้อยบ้าง ก็ดีแล้ว ให้เราใจดีกับตัวเราเอง จะได้ผลไม่ได้ผล จะฟุ้งซ่าน จะง่วงนอน จะสับสน รู้ตัวเราก็กลับมาอยู่กับความสบาย อย่างผ่อนคลาย จะรู้ตัวอยู่3วินาที 5วินาที แล้วหลุดไป ก็ไม่เป็นไร รู้ตัวก็ดึงกลับมาใหม่ในจุดที่เราสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย อะไรจะเกิดขึ้น เราก็พอใจ ให้เราใจดีกับตัวเราเอง ให้ความสบายปลอบโยนจิตใจของเรา ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย แค่เรารู้ตัว มีสติรู้ตัว ว่าเรากำลังอยู่กับความสบาย แค่นี้เราก็พอใจแล้ว แม้เรามีความฟุ้งซ่าน หากเรารู้ตัว มีสติขึ้นมาได้ แค่นี้เราก็พอใจแล้ว เราพอใจ ในตัวของเรา เรารักในตัวของเรา เราโอบกอดพลังงานดีๆให้กับตัวของเรา ขอให้เรา เปี่ยมไปด้วยพลังงานแห่งความสุข ความพึงพอใจ ความสงบ ความเบิกบาน ความยินดีในตัวเอง รักตัวเอง แบบที่ตัวเราเป็น และเราก็ขยายความรู้สึกดีๆ ความปรารถนาดี สู่ผู้ที่อยู่รอบข้าง แผ่ขยายพลังงานดีๆ จากตัวของเรา สู่ผู้ที่อยู่รอบข้าง คนที่อยู่ในที่อยู่อาศัยเดียวกับเรา ขอให้เขามีความสุข ขยายกว้างออกไป ถึงผู้ที่อยู่ในอำเภอเดียวกับเรา อยู่ละแวกบ้านเรา ขอให้เขามีความสุข แผ่ขยายกว้างออกไป ถึงผู้ที่อยู่จังหวัดเดียวกับเรา ขอให้เขามีความสุข แผ่ขยายกว้างออก จนถึงครอบคลุมทั้งประเทศไทย ขอให้ทุกคนมีความสุข กว้างออกไป จนครอบคลุมทั้งโลกใบนี้ ขอให้ทุกสรรพชีวิต จะเป็นคนไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนา เผ่าพันธุ์ใดๆ ขอให้เขามีความสุข สรรพสัตว์ต่างๆ จะตัวเล็กๆแบบมดแบบแมลง จนไปตัวใหญ่ๆ แบบช้างแบบปลาวาฬ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มีทุกข์มาก ก็ขอให้เขาทุกข์น้อยลง ที่ทุกข์น้อยก็ขอให้หมดทุกข์ ที่มีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้โลกใบนี้มีแต่ความสงบสุข ขอให้จิตใจของทุกคน มีสันติสุขภายใน มีพลังงานดีๆ คิดดีพูดดีทำดี อยู่กันอย่างเป็นสุข ก่อนที่เราจะลืมตาขึ้น ขอให้เรา ซึมซับพลังงานดีๆ จากจิตใจของเรา ให้ติดแน่น ให้แช่อิ่มอยู่ในพลังงานนี้ พลังงานแห่งความบริสุทธิ์ผ่องใส หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆผ่อนคลาย ยิ้มให้กับตัวเราเอง แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ